ใช่ไหมคะมะลิ ใช่ไหมคะ ทีนี้รีบแก้เหรอคะ ไหนกูดูเลย แล้วอย่ารีเกมตอนที่กำลังจะผ่านชั้น10นะอีก <laughs> ทุกคนจดจำคำพูดหนูไว้นะ เจอแน่
A few moments later.
ตรวจพบเวอร์ชันใหม่ <laughs> ไม่ อย่าเพิ่งทำแบบนี้ <laughs> อ่ะ พวกพี่ 29 คนนะคะ จดจำไว้เลยนะคะ ว่ามาลิจะมอบคอนเทนต์ให้หนูหรือเปล่าว่า จีแกจะอัพ แล้วจีแกจะเด้งฉันตอนที่ฉันอยู่ชั้น10หรือจีแกจะปล่อยฉันไปแล้วให้ฉันผ่านชั้น10นะคะ ดูเลย รอเลย <laughs> มอบคอนเทนต์อันแสนใหญ่หลวงวะ <laughs> อ๋อ โทษทีนะ คือกำลังจะผ่านเหรอ ไม่มีทางค่ะ มึงไปเริ่มใหม่ <laughs> จบเลยชีวิต
5 minutes later.
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคนขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ตั้งใจมาหนึ่งนะครับผม เฮ้ยนี่ไง เก็บแล้วทำไง ใส่เหรอ
NANI?
อ้า ไม่ ไม่
A few moments later.
แต่มันยังไม่ได้เลยแต่เมื่อกี้ status สวยมากอ่ะสมแม่งเลย เอาเถอะช่างแม่ง นี่ กูแค้นแต่กูทำอะไรไม่ได้ Final Haste หรอ คีเพนว่ะ เอาละเอาละเอาละเอ้ย รอบนี้แหละ ได้แล้วทุกคน ไม่ กายภาพ กายภาพ damage เวท มันไม่เหมือนกันตรงไหนอะ ทำให้ Final P Def P Attack เหรอ อันนี้ก็ได้อะ P P P เฮ้ย อันนี้เห็นภาพอยู่ อันนี้เห็นภาพ ได้เลย ได้เลย ทุกคนบอกว่าให้ลงโอเค เอาว่ามีภาพ นี่คือผลบุญของการรีนะคะ ไม่ทนอีกแล้วนะคะตอนนี้ นี่เพราะเอ๊ะเลยนะทั้งดิสรีเกม <laughs> จริงปะเนี่ย <laughs> ผลบุญนี้หนูขอแจกจ่ายให้ทุกคนเองค่ะ รับทราบแล้วค่ะพี่สาว เล่นด้วยนะอย่าลืมมากดกันนะกดได้นะกดได้ฮะพี่เพน โหนี่คือผลบุญที่สรรสร้างปะ แรงเว้ยแรงเว้ย <laughs> กดแท่งไฟกดแท่งไฟ นะคะไม่งั้นชิบหายกันทั้งหมดนะคะ โอ๊ยค้าง โอ้ ตั้งใจนะครับตั้งใจนะครับ เออ เพราะว่าแรงมาก โอ้ย โอ้ย เอาว่ะ เฮ้ย ไม่กดอะไรทั้งนั้นไม่กดอะไรทั้งนั้นนะคะทุกคนท่องไว้ หยิบตัวตา โอ้ยโคตรแรง เอาแหละ ไม่กดไม่กดไม่กด โอเคสัญญานะ โอ๊ยกดผิดอย่านะ ฉันเสร็จแล้วทุกคนมันคงจะไม่หลุดอีกเนาะ คงจะไม่หลุดอีกเหรอ เพราะฉะนั้นนะคะฉันไม่ได้เป็นอันกินอันนอนฉันไม่ทำอะไรเลยนะคะไลฟ์นี้นอกจากลงอีกให้มันจบ ให้มันจบให้มันเสร็จ เฮ้ยตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว มาแล้ว มันมีปะหรือว่ามันไม่มีหมดเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะโอเคฉันจะจดจำสิ่งนั้นไป จะได้ผ่านสักที นี่ โอเค โหหวาดกลัวเหลือเกินไม่กล้าตีเลย โอ๊ยอ๋อนี่ไม่ต้องไม่เป็นไรกลัวหวาดกลัวหวาดกลัวเหลือเกิน เฮ้ยมันสตันได้เหรอ เย้ <laughs> เย้ เย้รับ ในที่สุด เย้ทุกคน ลงไลฟ์ <laughs> โอเคค่ะมาประมาณนี้กันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันค่ะมาเป็นกำลังใจให้เนาะ <laughs> เดี๋ยววันอื่นหนูจะมาลงด้วยอีกถ้าแบบมาลงล่าบอสหรือแบบมันเล่นอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะ ขอบคุณค่ะ Happy Halloween ค่ะส่งท้ายก่อน30 นาทีจะเที่ยงคืนนะคะมีความสุขมากๆนะคะ Trick or treat แล้วเจอกันค่ะหลับฝันดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย